ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย คุณผู้ฟังทุกทุกท่าน ทั้งสองข้างทางนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ คุยกันคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม สิบสาม มิถุนายนนะคะ หลายโรงเรียนเขาก็ทำพิธีไหว้ครูกันแล้ว นะคะ แล้วก็ เอ่อ หลังคือแล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน คืน อ่านึกว่าเนื้อนี้ก็เป็น คืนที่ห้าของงานแม่ผึ้งแต่เราไม่ ไม่ได้ไปนะคะ คืนนี้ก็เป็น คืนที่ เป็นคืนที่หก แล้วนะคะสำหรับงาน รำลึกแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ ที่วัดทับกระดาน นะคะ ต้องขออภัยที่ คุยเสียง ดังไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ยังมีคนอยู่ในห้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ใช้เสียงแบบนี้ไปก่อน นะคะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกัน นะคะจะเป็นอะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกัน นะคะแต่ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้น้ำเสียงอาจจะไม่ใช่สดใสเท่าไหร่นะแต่ จะพยายาม ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ไปเจอกันในสาระน่ารู้กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใน ช่วงที่สองของรายการนะคะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า สาระความรู้และเปิดความติดตาม
เนื้อสมันสัตว์ป่าของกรุงเทพมีอยู่แห่งเดียวในโลกสูญพันธุ์เพราะสวยเกินเหตุโดยร่มบุญนาคเนื้อสมันหรือสมันเป็นกวางที่มีเขาสวยที่สุดในโลกและน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่กวางเขาสวยที่สุดในโลกนี้มีอยู่แห่งเดียวในโลกคือประเทศไทยเท่านั้นแต่ทว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งที่มันถูกล่าจนสูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วเมื่อไม่นานมานี่เองเนื้อสมันมีรูปร่างใกล้เคียงกับกวางป่ามีความสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่จุดเด่นของสมันที่แตกต่างจากกวางทั่วไปก็คือเขาของตัวผู้จะมีกิ่งก้านมากกางออกไปดูเหมือนสุ่มหรือตะกร้าหงายชาวบ้านบางกลุ่มจึงเรียกมันว่ากวางเขาสุ่มส่วนตัวเมียไม่มีเขาเพราะความงามของเขาสมันนี้เองทำให้มันไม่สามารถอาศัยหรือหลบภัยในป่าได้เนื่องจากเขาจะไปเกี่ยวติดกับเถาวัลย์หรือกิ่งไม้ต้องอยู่แต่ในทุ่งโล่งและป่าโปร่งแหล่งที่อยู่ของเนื้อสมันก็คือที่ราบลุ่มภาคกลางนี่เองเช่นแถบทุ่งรังสิตทุ่งพญาไทพระโขนงสำโรงบางปูบางบ่อหลังป้อมพระจุลปรายาน้อยมหาชัยสมุทรสาครและสมุทรสงครามในฤดูน้ำหลากสมันจะหลบขึ้นไปอยู่บนเนินตามโคกที่น้ำท่วมไม่ถึงทำให้ถูกล่าได้ง่ายโดยคนล่าจะขี่ควายใช้ไม้หลาวแหลมหรือหอกไล่แทงเอาดื้อๆสมันจะว่ายน้ำหนีก็ไม่ได้เพราะหนักเขาในฤดูหนาวซึ่งเป็นฤดูผสมพันธุ์ของสมันสัตว์ประเสริฐคือมนุษย์มีความฉลาดมากกว่าก็จะเอาเขาของสมันเทินไว้บนหัวแล้วคลานเข้าไปในทุ่งหญ้าใกล้ๆฝูงสมันสมันตัวผู้คิดว่าจะมีตัวผู้อื่นมาแย่งตัวเมียจึงพุ่งเข้าหาเลยถูกแทงสวนได้อย่างง่ายๆในระยะที่ประเทศไทยทำมาค้าขึ้นกับการขายข้าวให้ต่างประเทศถิ่นที่อยู่ของสมันซึ่งเหมาะกับการปลูกข้าวจึงถูกบุกเบิกเป็นนาข้าวหมดทางด้านสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามก็เป็นนาเกลือไปสมันตัวสุดท้ายที่คนมีโอกาสได้เห็นก็คือสมันที่สมภารวัดแถวมหาชัยองค์หนึ่งเลี้ยงไว้แต่ไปขวางทางเดินของคนขี้เมาจึงถูกตีตายไปเมื่อปีสองสี่แปดหนึ่งนี่เองจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นสมันเป็นๆอีกคนยุโรปเริ่มสนใจสมันเมื่อราวปีสองสี่ศูนย์ห้าและได้นำสมันไปเลี้ยงในสวนสัตว์ในฐานะเป็นกวางเขาสวยเท่านั้นยังไม่มีการศึกษาค้นคว้าว่ามันเป็นกวางพันธุ์ไหนต่อมาในปีสองสี่ศูนย์หกเซอร์โรเบิร์ตโซมเบิร์กกงสุลอังกฤษประจำกรุงเทพซึ่งเป็นผู้ที่สนใจทางด้านชีววิทยาได้นำเขาสมันไปอังกฤษสามคู่และนำขึ้นถวายพระนางเจ้าวิกตอเรียสองคู่พระนางได้ส่งให้นักสัตวศาสตร์ศึกษาดูปรากฏว่าเนื้อสมันเป็นกวางพันธุ์ใหม่ที่ไม่เหมือนกวางใดๆซึ่งเคยรู้จักกันมาก่อนและได้ตั้งชื่อเนื้อสมันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cervus schomburgkii หรือเรียกชื่อสามัญว่า schomburgkii เนื้อสมันหรือกวางเขาสุ่มของไทยจึงไปได้ชื่อใหม่ในยุโรปว่ากวางโซมเบิร์กจากนั้นก็มีสวนสัตว์ของยุโรปหลายแห่งเข้ามาหากวางโซมเบิร์กในไทยมีตัวเลขในปีสองสี่สี่ศูนย์ว่ามีการนำเนื้อสมันจากสยามรวมหนึ่งเจ็ดตัวไปเลี้ยงไว้ตามสวนสัตว์ในเยอรมันฝรั่งเศสและได้ให้กำเนิดลูกหลายตัวหนึ่งหนึ่งตัวเกิดในสวนสัตว์ฮัมบูร์กเยอรมันทั้งได้สตาฟลูกสมันที่ตายเก็บรักษาไว้หนึ่งตัวที่พิพิธภัณฑ์ฮัมบูร์กทั้งยังมีรูปถ่ายสมันอยู่แห่งเดียวที่สวนสัตว์แห่งนี้ส่วนที่สวนสัตว์กรุงปารีสก็ว่าได้สตาฟกวางโซมเบิร์กไว้หนึ่งตัวเช่นกันยังมีการเข้ามาล่าสมันเพื่อเอาไปเลี้ยงกันในยุโรปกันเรื่อยๆจนถึงสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ในระยะหลังๆก็คว้าน้ำเหลวกันเป็นส่วนใหญ่เพราะที่อยู่ของเนื้อสมันกลายเป็นนาข้าวนาเกลือไปหมดแล้วแต่ก็น่าแปลกใจว่านอกจากเนื้อสมันในเมืองไทยได้สูญพันธุ์ไปเพราะความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองแล้วกวางโซมเบิร์กที่เอาไปประคบประหงมในสวนสัตว์ในยุโรปต่างก็สูญพันธุ์ไปด้วยหมดเหลือไว้เพียงรูปถ่ายและซากที่สตาฟไว้เท่านั้นจนถูกจารึกไว้ว่าเนื้อสมันเป็นกวางชนิดเดียวที่สูญพันธุ์ไปจากกวางสี่สามสายพันธุ์ในโลกถึงแม้สมันจะสูญพันธุ์ไปจากโลกหลายปีแล้วแต่พระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราชสองห้าสามห้าซึ่งใช้อยู่ในปัจจุบันก็ยังกำหนดให้สมันเป็นสัตว์สงวนอย่างหนึ่งทั้งนี้ก็เพื่อต้องการสงวนซากโดยเฉพาะเขาที่มีผู้เก็บรักษาไว้ให้คงอยู่ในประเทศไทยไม่ถูกชาวต่างประเทศกว้านซื้อไปหมดเรียกว่าเหลือแค่เขาไว้ให้ดูต่างหน้าก็ยังดี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยกันประจำวันนะคะ จองข่าวนะคะ สักครู่ คือ ตั้งแต่วันนี้ต้นไปนะคะเรา ก็จะใช้วิธีเปิดตัวนะคะ เราจะอัดล่วงหน้า เอ่อเราวันวันนี้นะคะ กับวันอื่นๆนะคะก็จะเปิดตัวตามวันและเวลาดังกล่าวที่ เราอัดรายการนะคะเราอัดล่วงหน้าสักประมาณ อย่างเช่นวันนี้ อัดล่วงหน้าสักประมาณหกโมงหกโมงเช้านะคะ ก็ จะ เอ่อวิดีโอเปิดตัวก็จะเป็นจะเกิดขึ้นในช่วง แปดโมงนะคะเอ่อก็คืออัดล่วงหน้าสองชั่วโมงนะคะ ของแต่ละวันนะคะเอาวันนี้ ก็ ลารายการไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ